มาเบิ่งปลาขึ้นครับพี่น้องครับ เห็นแต่อยู่ในคลิปของเพิ่นครับ เบิ่งเปียงครับ ปลาซิวน้อยครับ เบิ่งเปียงครับ ขึ้นมานำน้ำ น้ำไหลลงท่งครับ ปลาขึ้นมา นี่ครับ ไก่กับมาหาตอดกิน ฝนตกเซาใหม่ๆ ครับ น้ำไหลนำชายคา <laughs> ปลาซิวครับ ปลาซิว ลองนำไปเบิ่งครับ เมื่อกี้เห็นขึ้นมาตัวหนึ่ง เห็นคนเอาหลบไปนะครับ คือเห็นสมัยตอนเป็นเด็กน้อยเนาะ ครับ ฝนตกใหม่ๆ ตะกี้หาเล่นน้ำนะครับ น้ำไหลนำทางนะครับ ซึ่งมื้อนี้บ่มีแล้วนะครับ มันเป็นสมัยใหม่นะครับ เมื่อกี้ปลาซิวนะครับ เห็นมัดขึ้นมาตัวหนึ่ง ขึ้นมานำน้ำนะครับ ฝนตกแฮงครับ มื้อนี้พยากรณ์อากาศเพิ่นว่าเขตพื้นที่อีสานนี่ โดยเฉพาะอันพื้นที่ของผมเนี่ย สารคามนี่แดงใจวายนะครับ มันว่าตกพะนะ ตกอีหลีซ้ำนะครับ ซึ่งมื้อนี้พยากรณ์อากาศค่อนข้างแม่นนะครับ ครับ เห็นตัวหนึ่งปลาซิวครับ หลบไปแล้ว ไก่กระจอบนะครับ นั่นน่ะ เห็นไหมครับ นี่ นี่ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ขึ้นไปแล้วครับ <laughs> เอ้า ขึ้นไปใส่นอกนะครับ เห็นนะครับ เห็นคนหลบไปแล้วนะ เอ้า เห็นไหมครับ ปลาซิวน้อยนะครับ นี่ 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 ไปแล้ว ไปแล้ว ขึ้นไปก็สิไปหาใส่น้ำบ่มีทั้งพ้นทั้งเทิงน่ะ อันนี้คือธรรมชาติครับ ของปลาครับ น้ำมามันก็ขึ้นไป เมื่อกี้มันเห็นผมมันหลบไปนะครับ นะครับ นั่น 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 เห็นไหมครับ ไปแล้ว ไปแล้ว เต้นน้องๆ ไปแล้วครับเนี่ย ไปใส่อะ เนี่ย เนี่ย สิไปทางใดครับ น้ำไหลลงใสไปหั่นนะครับ นี่ครับ อันนี้คือวัดนะครับ คือมาตัวเดียวเนาะบัดนี้เนาะ เข้าป่าหญ้าแล้วครับ สิหม่มไก่บ่ <laughs> ฝนตกเซาใหม่ๆ ครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับ อันนี้ก็วัดนะครับ เมื่อกี้ฟ้าผ่าบักแฮงนะครับ ฝนตกใหม่ๆ ท้องไฮ่ท้องนายามฝนตกเซาใหม่ๆ เนี่ยมันได้บรรยากาศดีครับ ปลาก็ขึ้น <laughs> ปลาซิวครับ สงสัยมาจากไฮ่นาครับ เพราะว่าน้ำมันไหลลงไปไฮ่นาครับ น้ำมันจากบ้านนะครับ ไหลลงไปไฮ่นาแล้วอาจจะมีปลาบางส่วนที่มันอยู่ในไฮ่นามันขึ้นมานำน้ำนะครับ นะครับ ฝนตกใหม่ๆ ต้นไม้เขาก็ซื่นกว่าเก่าอยู่ครับ หว่างหนึ่งฝนตกน้ำมาหลายๆ ก็คิดว่าน้ำจะบ่ได้บกได้ขาด แต่ว่าตอนนี้น้ำมันบกแล้วนะครับ บางส่วนเพิ่นได้กินปลาข่อนแล้วนะครับ บรรยากาศฝนตกใหม่ๆ อันนี้ก็เป็นท้องไฮ่ท้องนาของพี่ของน้องเพิ่นนะครับ เขาก็คอยฝนจังหวะแล้วครับ เหลืองอยู่ บ่ทันได้กล้าใส่ปุ๋ย น้ำบ่ทันได้มีนะครับ บางหนึ่งน้ำมีแล้วก็บ่ทันได้ใส่นะครับ บัดนี้ก็ฝนก็มาถิ่มช่วงอีกนะครับ อากาศมันร้อนครับ อากาศมันร้อนอีหลีนะครับ ซุมื้อนี้อากาศบ่คือเก่านะครับ เห็นบ่ครับ ปลาเขา <laughs> ปลาในบ่อในสาเพิ่น มันขึ้นมา มันถืกฝนมาท้อกันนะครับ เพิ่นปล่อยปลานะครับนะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับ สวัสดีครับ